เมนูเปิดตู้เย็น พ้ออันใดก็เฮ็ดอันนั้นครับ มื้อนี้ฝนตกเนาะครับผม บ่ได้ไปตลาดก็เปิดตู้เย็นเอา ได้เป็นแกงอ่อมหมูครับผม ใส่ใจเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับ ตำเครื่องลงไปคั่วก่อนครับผม ตามด้วยน้ำปลาแดก พอให้มันคั่วง่ายๆครับ เอาหมูลงไปคั่วให้มันสุกครับผม ใส่น้ำจักหน่อยนะครับ กันหม้อไหม้ครับ คั่วพอสุกแล้วก็เติมน้ำลงไปพอท่วมหมูน้อยๆครับผม บ่ต้องใส่หลาย ใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อนครับผม ปิดฝาไว้จักคราวเนาะ พอน้ำเดือดก็ใส่ผักอย่างต่อไปลงไปครับ มีผักหยังก็ใส่ผักนั่นแหละครับผม ปิดฝาไว้อีกครับ หอมแล้วครับผม อันนี้ขาดบ่ได้ครับผม ไปเก็บมาจากข้างบ้านครับ ยอดผักไทรครับ หรือว่ามะระขี้นกนั่นเองครับ ใส่ประมาณสองยอดกับหน่วยจักหน่วยหนึ่งก็พอครับ เดี๋ยวมันสิขมขื่น นางเอกของงานครับผม ผักอีตู่กับผักชีลาวครับผม ใส่ลงไปคนๆๆ ปรุงรสด้วยผงนัวครับ น้ำปลาร้าอีกจักทัพพีหนึ่งครับ เป็นอันเสร็จครับ บ่ต้องใส่หยังหลายครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ซิมเบิ่งเลยครับ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผม ขออนุญาตไปกินครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ